ครับสวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับส่งงานซ่อมนะครับไฮบริด ตัวเล็กนะครับยี่สิบสี่โวลต์นะครับ สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับรุ่นเล็กนะอีกรุ่นหนึ่งถัดไปก็จะเป็นรุ่น สามจุดห้า เค นะครับถัดไปอีกก็จะเป็น ห้าจุดห้า เค นะส่วนเจ้าตัวนี้รุ่นเล็กนะครับ ซ่อมเสร็จแล้วกำลังทดสอบจ่ายโหลดอยู่นะครับ โหลดราวๆ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบแปด หรือ หนึ่งพัน วัตต์ ระบบชาร์จต่างๆทำงานปกติ นะครับ รุ่นนี้นะครับถ้าเราทดสอบชาร์จแล้วปลดไฟแผงออกนะครับมันจะยังไม่หายไปนะ นี่เห็นไหมผมไม่ผมทดสอบเสร็จนะครับระบบชาร์จมันเป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม ผมทดสอบเสร็จอ่าถอดอ่า supply ออกนะครับแต่ สัญลักษณ์ของหน้าจอก็ยังขึ้นชาร์จอยู่ มันเป็นปกติของรุ่นเล็กนะครับนะเครื่องไม่ได้มีปัญหาเป็นทุกรุ่นเลยรุ่นเล็ก สองพันสี่ร้อย วัตต์ สามจุดห้า เค บางรุ่นที่เป็น ชาร์จเจอร์แบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม จะเจอปัญหานี้มันไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับมันเป็น ไม่รู้ว่าเขาออกแบบกันมายังไงนะแต่เป็นเรื่องปกติเป็นทุกเครื่องเลยเป็นทุกค่ายเป็นทุกสีสีเทาสีเหลืองนะครับเป็นนะครับแต่เป็นอยู่สักพักนะครับก็น่าจะนานพอสมควรนะเนี่ย มันจะขึ้นแบบนี้อยู่นานพอสมควรเลยถึงจะหายไปนะครับแต่บางรุ่นก็ไม่หายไปขึ้นค้างแบบนี้ตลอดจนกว่าจะปิดเปิดเครื่องใหม่นะครับนะอันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งของเครื่องระบบ สองพันสี่ร้อย นะครับกับ สามจุดห้า เค บางรุ่น นะครับที่เป็นชาร์จเจอร์แบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม จะเจอลักษณะนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับลูกค้าโทรมาถามนะไม่ต้องตกใจมันเป็นเรื่องปกตินะครับผมเจอทุกค่ายทุกสีทุกเครื่องเลยนะครับอาการแบบนี้นะชาร์จเจอร์ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับแต่รุ่นที่เป็นชาร์จเจอร์แบบ เอ็ม พี พี ที มันไม่มีปัญหานี้นะครับก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นที่อะไรยังไงนะครับก็เครื่องใหม่ๆออกจากโรงงานเลยก็เป็นนะครับนะลักษณะนี้ก็น่าจะจากการผลิตมาเลยจากการออกแบบวงจรเข้ามาเลยนะครับ ซึ่งการทำงานโดยปกตินะ แผงไฟจากแผงมันก็จะเข้าตลอดอยู่แล้วนะครับก็เลยไม่ได้มีใครสังเกตอะไรจุดนี้นะครับแต่ถ้า หากมีใครนะครับบังเอิญปลดแผงออกแล้วสงสัยว่าเอ๊ะ ทำไมนะครับ มันยังขึ้นชาร์จอยู่นะครับไม่ต้องตกใจมันเป็นเรื่องปกติปล่อยทิ้งไว้สักพักอาจจะเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงมันถึงจะหายไปหรือต่อให้มันไม่หายไปนะครับบางรุ่นอาจจะไม่หายนะอาจจะเหมือนขึ้นชาร์จอยู่แต่ไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องตกใจนะ อ่ามันจะไม่ขึ้นกระแสแต่มันจะเหมือนสัญลักษณ์ยังชาร์จอยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวเลื่อนดู นี่นะครับนะ พี วี ขึ้น ยี่สิบสี่ เท่าแรงจ่ายที่เราจ่ายมานะครับ เนื่องจากว่าไฟแบตมันย้อนออกมาฝั่งนี้นะครับ มันระบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม มันเหมือนจะเปิดให้แผงกับแบตชนกันนะครับ หลักการชาร์จมันจะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้มันยังเปิดค้าง แรงดันแบตก็เลยย้อนออกมาฝั่งนี้นะครับ อันนี้ปกตินะนะครับนะอันนี้ปกติไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ นะเป็นทุกเครื่องนะครับที่เป็นระบบชาร์จแบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้สั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ